ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีอยู่กับช่องคานาอันนักล่าโอกาสกันอีกแล้ว เย้ แล้วสวัสดีเนี่ยเราก็มาเล่น 99 คืนในป่ากันครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวเข้าไปเลย ที่จริงคลิปก่อนนั้นเนี่ยผมถ่ายไปตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่ได้ลงเพราะว่าคลิปไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวเข้ามาแล้วก็ต้องเข้าเซิร์ฟคนเดียว ไม่อยากเข้ากับคนอื่น เข้าไป อยู่คนเดียว ผมอาจจะเล่นไม่ค่อยคล่องแต่ก็ยังพอเล่นได้นะคะทุกคน เขามีอัปเดต 3 ชั่วโมง 43 นาที ผมใส่คลาสมา ผมใส่คลาสเป็นหมอครับทุกคน หมอจะมีพยาบาลได้แค่2 อัน เดี๋ยว ไปตัดไม้กันเลย โอ้ เป็นยากแฮะ 2 3 4 5 6เรียบร้อย เดี๋ยว เอาไปถุงดีดิ แล้วก็เอามาให้หมดเลย แล้วก็ต้นกล้า ก่อนก็ สับเก่า แล้วก็มากด ผมเริ่มเล่นคล่องแล้วครับทุกคน อันนี้ก็ เฮ้ยแต่ถือยากอยู่ ออกยังไงวะ กด F ทุกคนครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแบบ ขยับกล้องนิดนึงนะครับ เผื่อทุกคนอยากรู้ว่าผมเล่นคอมยังไง นี่ ก็คือเล่นแบบนี้นะครับทุกคน น่าจะเห็นจออยู่เนาะ ขวานเก่า ก็ประมาณนี้ครับทุกคน นี่ สภาพการเล่นคอมของผม 1 2 แล้วก็ ไป เอาไป ไปใส่ดิ เอาไม้ โอเคประมาณนี้ครับทุกคน แล้วก็มาเล่นกันต่อเลย อ่ะ นี่ ประมาณนี้ ก็ F เอ้า ขาดไม้แค่อันเดียวเอง ไม่เป็นไร พอถึงเวลาฆ่ากระต่ายแล้ว มาดิ มาเลย เรียบร้อย แตกตั้งนานแล้วครับพี่ แล้วก็เห็นบ้านอยู่ตรงนู้นอ่ะ เดี๋ยว หุย เดี๋ยวทุกคน มีถ่านด้วย มา เอามา ถ่านหิน ถ่านหิน ของดีหาที่ไหนไม่ได้ ของดีหาที่ไหนไม่ได้ แล้วก็ในเนี้ยผมจะได้มันจะมีหมาป่าครับ เรียบร้อย ตายแล้ว ตายแล้วนะ โอ้ ไม่เก็บของหรอกสิ้นเปลืองกระเป๋า โอ้ ได้ก่อนเอามา มีอีกไหม ไม่มีละ เปิดประตูไปอีก อ่ะ แล้วก็เปิด เปิด ไม่มีอะไร เปิดหีบ เอาขวานดีถุงดีดิ เอาขวานดีมา ได้อะไร ได้อะไร เอาได้ขวานดี อ่ะ เอามา กดตรงไหนวะ กดเอา QE ใช่ไหม โอเค โอเค กดเอา QE แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็เจอแผ่นโลหะ โอเค เรียบร้อย ของเต็ม ของเต็ม มีอะไรบ้าง เอามา มาดูดิ อ่ะ มีกร กรเอามา กรอย่ากลิ้ง อย่ากลิ้ง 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 อ่ะ เรียบร้อย สาม ชึบ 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 แล้วก็เก้าอี้ตัวนี้มา เนี่ยเก้าอี้ใส่เครื่องบดได้คุ้ม คุ้มค่ามากๆ โอ้ ทุกคน คอมเนี่ยมัน เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่คอมดิ เมาส์ เมาส์มันใช้พื้นที่เยอะ โอ้ย <coughs> เล่นยากดีนะเนี่ย มา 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 โอเค เรียบร้อย โอ้ เผลอใส่ ไม่เป็นไรหรอก ช่างมัน คานหินมา เรียบร้อย ก็ได้ขวานดีมา แล้วก็มาฆ่ากระต่ายในคอมกัน โอ้ย ฆ่าโคตรยากเลย ไป ไป ขวานดีมา ไปฆ่ากระต่าย ไม่ต้องดิ้น ไม่ต้องดิ้น ไม่ต้องกลัว เรียบร้อย ตาย เอามา F แล้วก็กด 2 โอ้ สภาพผมเล่นตอนนี้ กระต่ายไปไหนหมด กระต่ายอยู่นู่น ไป ไปกระต่ายกัน มา มาเลย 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 ไม่ได้เนื้ออีก เอามา กด F เล่นยากซะเหลือเกิน ทุกคนต้องสงสารผมนะครับ เพราะว่า เป็นผู้เล่นแรก ที่ได้เข้ามาเล่น โอ้หมาป่าเต็มเลยเว้ย โอ้ มีโจรด้วย แล้วก็มีอะไรอีก โอ้ เต็มเลย อุ้ยบ้านต้นไม้ จัดถุงดีมาก็ยังดีบ้านต้นไม้อะ เอาถุงดีมา ต้นไม้ โอเค กด E แล้วก็กด1กด1กด2อ่ะ F อ่ะถุงเต็มอีก โอ้ยกลัว รอบนี้แหละ รอบนี้ถุงดีต้องมาละ ของต้องเอาถุงดี ถุงดีเท่านั้น กูได้หอกเว้ย อ่ะยังดีอยู่เลยอ่ะ นับถือว่ายังดีอยู่แหละ อยากซ่าเหลือเกิน กว่าจะได้ของดีๆเนี่ย ทำไมมันยากยิ่งนักเนี่ย แล้วก็ทางไหนเนี่ยต้นไม้นี่ก็ช่างบังจริงๆเลย เฮ้ย โอ้สภาพตอนนี้ โอ้ยกอนมึงอยากกิ้ง โอ้ยกอนไม่ต้องเอาหรอก เสียเวลาว่ะ กอนชอบกิ้ง ลูกกิ้งเลย ลูกกิ้งฟอ กินสักหน่อย ส่วน อันนี้ก็คืออะไรครับของ เอามา มานั่งหัตถกรรมสองเลย แผนที่มา เรียบร้อย อันที่เท่าไหร่วะ อันที่5อันที่6โอเค แล้วก็สร้าง เรียบร้อย ทำแผนที่ละ ไป ตัดไม้กัน เอามา F F โอเคเรียบร้อย เดี๋ยว โอเค เขากระต่ายก็ยังไม่ได้เลย โอ เค เรียบร้อย อะไรเกะกะจริงๆเลย โอเค ที่ไหนสักแห่งในป่าคือนี่อะไรเนี่ย หมาป่าอัลฟางั้นนี่ก็คืออะไร กวาง ว่าไม่ต้องตื่นดึดตื่นดึดหรอก 1 1 2 3 4 5สับเก่า F F F กลับบ้าน ใส่เครื่องบด ใส่เครื่องบดได้5แต่มีอยู่1ได้5ก็สร้างกับดักกบไปเลย เอามา กับดักเนี่ย 5 6 6มีกระต่ายแถวนี้ไหม เอาหอกก็ได้มา อ่ะ ก็คือว่าตอนนี้ภารกิจของผมก็คือแบบ หาเท้ากระต่ายก็ยังไม่เจอเลยเดี๋ยว ไปตรงนี้กัน ไปตรงบ้านตรงนู้นกันเผื่อมันจะมีของดี จะได้ไปฟาร์มกัน โอเคไป หาของดีก่อน วันนี้ไปหาของดี โอ้ถ่านหินนี่ก็เบื่อก็ถ่านหินเนี่ย โอ้ กดเอาคือ E ใช่ไหม เอาวะ มันนี่คืออะไร บอกมาเดี๋ยวนี้ โอเคได้เหรียญ แล้วก็ F F โอเค ถึงอีกที่หนึ่ง ไปโอ้เจอเด็ก เดินมาแค่แป๊บเดียวเจอเด็ก แผ่นโลหะเอามา เอามาเอามา ไม่ได้อยากไปช่วยเด็กเจ๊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  คีย์บอร์ดคีย์บอร์ดไม่อยากไปช่วยเด็ก คีย์บอร์ดอย่าพึ่งคีย์บอร์ด อู้ไหนๆก็มาใกล้แล้วมา ซัดสักหน่อย โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเปิดประตู ประตูครบ5แล้ว อันนี้ง่ายสุดอะ แม้แต่จะได้1คนก็1เหล็กก็ตามแต่นี้ง่ายสุด โอ้ ชินพาพรร้อนใจ เล่นยากว่ะ ได้ของมา มีของมาก็เอามา เรียบร้อย กด F เรียบร้อย แล้วก็อะไรอีก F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  แล้วก็เอาใส่ ตัวอย่างละ1ตรงนี้เรามีอยู่ประมาณ5ก็สร้างหน้าปัดดวงอาทิตย์เลย เรียบร้อย แฟนที่7สร้าง โอเค <sighs> ทุกคนครับ ผมเล่นได้ประมาณเท่านี้ครับ เพราะว่าผมเล่นไม่ค่อยคล่องดูมือผมดิ ดูสภาพคีย์บอร์ดดิ ก็คือผมเล่นไปอ่ะ ผมไม่ใช่นักแคสเกมแบบ เล่นแบบดีๆได้อ่ะ ก็คือผมกด F ก็มาตรงนี้ กด E ก็มาตรงนี้อีก แล้วเวลาจะกดแบบ ถ้าผมเล่นแบบหน้าต่างแบบนี้ทุกคน อ่ะ มันก็จะต้องแบบกด1 2 3 4 5อะไรแบบเนี้ย ถ้าผมเล่นหน้าต่างแบบเนี้ย มันก็ยากหน่อย ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กด Subscribe หรือกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย